เธอเคยถามกับฉัน ที่ฉันรักเธอว่าอยากจะรู้รักเพราะอะไร อยากไปคิดไปค้นใครครวญมากมาย ไม่เจอ คำตอบ ที่ผ่านมานั้นไม่คิด อยากรู้ที่มาและไม่เคยหาเหตุผลใดๆ แค่ตัวฉันเพียงรู้ว่ายังสุขใจ เมื่ออยู่เคียงกัน อาจจะฟังแล้วไร้เหตุผล แต่สิ่งที่ทำให้คนรักกัน หรือเป็นเพียงรอยยิ้ม รอยนั้นเมื่อวันแรกเจอ หากจะหาเหตุผลสักคำ ว่าสิ่งที่ทำให้ฉันรักเธอ นั่นเป็นเพราะตัวฉันได้เจอ เจอสิ่งดีงาม ตั้งแต่วันนั้นพบเธอ ก็เจอแต่สิ่งดีงาม